สวัสดีค่ะ ทีมไทยอาสาฝ่าวิกฤต COVID-19 ทีมคนไทยในยุโรปค่ะ ท่านผู้ชมคะ ขณะนี้อังกฤษถือว่าเป็นประเทศที่พบผู้ติดเชื้อถึง 182,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 28,000 ราย วันนี้เราจะมารับฟังกันค่ะว่า คนไทยที่อังกฤษเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความเดือดร้อนอะไรกันบ้าง ได้รับความช่วยเหลือหรือยัง ท่านผู้ชมคะ ขอแนะนำให้ท่านรู้จักทีมอาสาที่อยู่ในประเทศอังกฤษค่ะ ทีมคนไทยใน UK โควิดเฉพาะกิจค่ะ สวัสดีค่ะโบพลาว
สวัสดีค่ะไพลินสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะไพลิน
ค่ะไพลินรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะคะ ขอเริ่มจากโบก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโบนะคะ ชาริกาชานันทพิพัฒน์นะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษค่ะ
ค่ะพาวนะคะพาวปานรวีรุ่งสกุลโรจน์ค่ะปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ University of Birmingham ประเทศอังกฤษเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะคือไพลินอยากทราบอะค่ะว่าที่มาของทีมคนไทยใน UK โควิดเฉพาะกิจนี้เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ โบก็คุยกับพราวว่า ช่วงแรกๆที่จะอยากจะมีคนอยากกลับไทย มีคนอยากอยู่อังกฤษ แล้วก็มีความกังวลมากเกี่ยวกับโควิดตรงนี้นะ เราก็คุยกันว่างั้นเรามามี community หรือมีอะไรให้คนไทยคุยกันหรือแลกเปลี่ยนความเห็นกันดีไหม ตอนแรกน้องพราวก็เสนอว่าเราไปตั้งกลุ่มไลน์กัน แล้วพราวก็ช่วยตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างที่เราตั้งกลุ่มไลน์กันพราว
โหยตอนนั้นตั้งกลุ่มไลน์แป๊บเดียวอ่ะคนจอยกลุ่มเยอะมากแล้วด้วยความจำกัดของกลุ่มไลน์ที่มันได้เพียงแค่500คนตอนแรกทำกลุ่มของคนที่อยู่ UK แต่กลายเป็นว่าคนเนี่ยไหลเข้ามาเพื่อที่จะขอข้อมูลกลับไทยมีเรื่องของ Fit to Fly หรืออะไรต่างๆแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องกลับไปสร้างกลุ่มไลน์อีกกลุ่มนึงสำหรับคนกลับไทยโดยเฉพาะเท่ากับณตอนนั้นเนี่ยเรา handle ทั้งหมด2กลุ่มใช่ไหมคะพี่โบแล้วก็เลยกลายเป็นจุดที่เราตัดสินกันว่าเราอาจจะต้องย้ายฐานของคนที่จะอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
กลับไปที่ Facebook ค่ะ
ค่ะ แล้วการที่เราย้ายกลุ่มหรือ community ของ คนที่อยากอยู่ที่เนี่ยมาใน Facebook มันก็ทำให้เราสามารถ ควบคุมไม่ใช่ อย่าใช้คำว่าควบคุมเลยเนาะสามารถใช้คำว่าเราสามารถป้องกัน แล้วก็สกรีนได้บางส่วนของคนที่เข้ามา แล้วก็ของคอนเทนต์ที่ลงไปเพราะบางทีไลน์ใครก็เข้ามาก็ได้เนาะแล้วก็มีคอนเทนต์ที่บางทีมันก็ไม่เหมาะสมกับเยาวชนหรือว่าคนที่อยู่ในนี้ด้วยอะค่ะ Facebook ก็จะเป็น community ที่ค่อนข้าง safe มากกว่าในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงจุดประสงค์มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะที่ไพลินเอาขึ้นไปถ้าคุณเป็นคนที่ ยังอยู่ในอังกฤษนะคะเราจะมีคำถาม3ข้อก่อนที่จอยก็คือจะเป็นถามว่าอยู่เมืองไหนแล้วก็เป็นวีซ่านักเรียนใช่ไหมแล้วก็ยืนยันที่จะจอยกลุ่มใช่หรือเปล่าคือถ้าตอบคำถามไม่ครบ3ข้อทางทีมงานก็อาจจะขอสงวนว่าเราอาจจะไม่ได้กด approve ให้จอยเพราะว่าเราอยากจะสร้าง community ที่มันเจาะจงเฉพาะกับกลุ่มที่อยู่จริงๆด้วยอะค่ะ
อืมค่ะ แล้วที่เราเปิดมาตรงนี้ค่ะไพลินอยากทราบถึงความเดือดร้อนนะคะของคนไทยใน UK อะค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้พาวขออนุญาตตอบเนาะ คนไทยที่อยู่ในอังกฤษตอนนี้เนี่ยพาวขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วกัน กลุ่มหลักๆที่เรารับเข้ามากลุ่มแรกคือกลุ่มของนักเรียนไทยที่ ยังติดค้างอยู่ยังเดินทางกลับไม่ได้ หรืออาจจะยังเรียนไม่จบคอร์ส เขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่ และอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็คือกลุ่มของ พี่น้องที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลย ช่วงแรกๆเนี่ยความเดือดร้อนอาจจะยังมีไม่มาก แต่พอเมื่อระยะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยเราเริ่มพบว่าคน ป่วยจาก โควิด-19 เนี่ยมันเยอะขึ้น แล้วปัญหาที่พบเลยคือการเข้าถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่นี่ ซึ่งปกติแล้วต้องใช้ระยะเวลาในการนัดล่วงหน้าประมาณ 2 อาทิตย์ แต่พอเกิดวิกฤตตรงนี้เนี่ยมันทำให้การเข้าถึงแพทย์เนี่ยยากขึ้นไปอีก ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้ว แต่รวมถึงเป็นโควิดเองเนี่ยคุณก็ต้องรอ ทีนี้ด้วยความที่บางคนเขาไม่ชินกับระบบรักษาที่การรักษาที่นี่นะคะ เขาก็จะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็เลยเป็นที่มาที่เราคุยกับพี่โบว่าเราควรที่จะสร้างระบบเพื่อที่จะรักษาปรึกษาปัญหาสุขภาพตรงนี้ขึ้นมาไหม เพื่อที่จะลด ความเครียดหรือว่าให้ความรู้กับคนไทยตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะ มีความกังวลไปมากกว่าเดิม หรือหากว่าใครที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะ consult กับระบบของเราตรงนี้ได้แทนที่จะไปรอ 2-3 อาทิตย์ไปค่ะ
ค่ะแต่จริงๆตรงนี้คือไม่ใช่เป็นแค่โบกับพราวเท่านั้นที่เป็นทีมอาสาหรือว่าคนที่ดูแลระบบนะคะคือ
อืม
จะมีทีมงานที่ช่วยกันทำจริงๆของแอดมินเนี่ยอีก3ท่านซึ่ง ก็คือมีอาจารย์นุชมีอาจารย์ชินแล้วก็มีอาจารย์เจตซึ่ง3ท่านเนี้ยก็มีหน้าที่ที่ช่วยกันทั้งหมด5คนน่ะในการบริหารกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็อาจารย์เจตเนี่ยก็เป็นแรงสำคัญเลยนะคะในการที่จะเขียนโปรแกรมแล้วก็สร้างระบบตรงนี้ขึ้นให้เราใช้ขึ้นมาค่ะพอเรามีระบบขึ้นมาอย่างที่พราวบอกเนี่ยเราก็ได้ความกรุณาจากทีมสาธารณสุข บุคลากรทางสาธารณสุขต่างๆนะคะมีทั้งแพทย์มีทั้ง พยาบาลมีทั้งเภสัชกรแล้วก็มีทั้งนักจิตวิทยานะคะอาสาสมัครมาช่วยเราให้คำปรึกษา กับคนไทยที่เดือดร้อนหรือว่าต้องการข้อมูลตรงนี้ค่ะเราจะไม่สามารถทำขึ้นมาได้เลยตรงนี้ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ช่วยนะคะไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะ คำถามต่อไปคือไพลินอยากทราบอะค่ะว่าทีมคนไทย ใน UK โควิดเฉพาะกิจอะค่ะได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างแล้วคะ
ถ้าเป็นเรื่องของ
ก็อย่าง
พาขออนุญาตตอบไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการแพทย์ก็เป็นอย่างที่พี่โบเล่าไปตอนนี้เรามีบริการทั้งหมด5ด้านนะคะก็คือด้านปรึกษาปัญหาสุขภาพกายปัญหาสุขภาพจิต ปรึกษาเรื่องยาปรึกษาทางด้านทันตกรรมและสุดท้ายก็คือเรื่องปัญหาจัดการความเครียดและเรื่องทั่วไปค่ะอันนี้คือบริการหลัก5อันแต่ว่าอีกหนึ่งบริการที่เราทำก็คือบริการของเรื่องการศึกษาเดี๋ยวตรงนี้จะขออนุญาตให้พี่โบ ชี้แจงนะคะ
ค่ะก็นอกจาก ตัว ไลน์เฉพาะกิจของ Official ที่พาวพูดไปแล้วเรื่องบริการทางการแพทย์นะคะเราก็ทางทีม5คนเนี่ย ก็ได้คิดว่า นักศึกษาที่อยู่ในอังกฤษช่วงนี้ก็จะไป มหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้การทำวิจัยหรือว่าการทำ dissertation เนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่า ขรุขระมากขึ้น สิ่งแวดล้อมวิจัยที่เคยมีจากการที่ได้เข้ามหาวิทยาลัยอยู่บ่อยๆหรือ corridor chat ที่เรามีกับ supervisor หรือเพื่อนก็หายไปเราก็เลยเอาไอเดียจากที่ อาจารย์นุชเนี่ยเคยทำ dissertation workshop ที่เป็นออฟไลน์อยู่แล้วมาหลายปีที่ Southampton แต่ว่าตอนนี้ปีนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าอาจารย์นุชกลับไทยไปเราก็เลยเอาไอเดียตรงนี้มาต่อยอดแล้วก็มาทำเป็นระบบมาทำเป็นรายการออนไลน์ที่เราจะมีทั้งไลฟ์แล้วก็มีทั้ง YouTube คลิปนะคะทำขึ้นมาตรงนี้ในรายการก็จะเห็นเรา4คนแอดมินเนาะแต่ว่าคนที่เราไม่เห็นก็คืออาจารย์เจตที่เป็นเบื้องหลังค่ะก็ background สวยๆกราฟิกสวยๆเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากอาจารย์เจตเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ไพลินทราบมาว่ามีทีมไทยแพทย์อาสาที่ให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพด้วย ไพลินอยากทราบอะค่ะว่าถ้าไพลินมีปัญหาทางด้านสุขภาพไพลินจะติดต่อขอความช่วยเหลือยังไงคะ
เดี๋ยวตรงนี้พาอธิบายให้นะคะก็จริงๆแล้วระบบเราทำขึ้นมาง่ายมากเลยผ่าน การลงทะเบียนใน Line Official นะคะก็จะมี4ขั้นตอนง่ายๆตามที่โชว์ที่หน้าจอนะคะเริ่มแรกคือเริ่มกด Line Official เลยนะคะ จากนั้นเข้าไปที่หน้าจอหลักนะคะเลื่อนลงไปที่ด้านซ้ายข้างล่างจะมีแบบฟอร์มให้กรอก การเข้ารับคำปรึกษาทางด้านสุขภาพกรอกข้อมูลของท่านนะคะอย่างละเอียดเพื่อที่ให้สตาฟเนี่ยได้คัดกรองและส่งไปยังแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆนะคะซึ่งระบบตอนนี้อย่างที่พาวได้แจ้งไปตอนแรกเนี่ยมีทั้งหมด5บริการแล้วพอถึงเวลาก็คนไข้ก็สามารถพอกรอกฟอร์มนะคะกด submit แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ยืนยันสิทธิ์แล้วก็รอเข้าพบแพทย์ได้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าระบบของเราตรงนี้เนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แล้วตั้งแต่เปิดระบบมาประมาณ 1 เดือนเนี่ยมีคนเข้ามากดร่วม LINE Official ของเราเนี่ยประมาณ 1,400 คนแล้วค่ะ ซึ่งเป็นคนไทยที่อยู่ในสหราชอาณาจักรทั้งหมดค่ะไพลิน
โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเคสตรงนี้ก็ที่เราให้บริการไปแล้วก็มีประมาณกว่า100เคสนะคะก็คือเป็นเคสตามบริการต่างๆที่เราแจ้งมาแต่ว่าตรงนี้อยากจะขอ คนที่อยากจะใช้บริการหรือว่าคนที่มีปัญหาที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยโบอยากจะขอเพิ่มเติมจากที่พาวพูดแล้วก็เน้นย้ำนิดนึงว่าบริการของเราเนี่ยเป็นการให้คำปรึกษาเบื้องต้นเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นการให้ บริการทางการแพทย์หรือไม่ได้เป็นการจ่ายยาแต่อย่างใดหรือว่าการขอเอกสารกับ Thai Fit to Fly ทางเราก็ทำให้ไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนที่เป็นหมอให้คำปรึกษาเพื่อนเพื่อเสริมสร้างความสบายใจมากขึ้นนะคะอันนี้คือจุดประสงค์หลักของระบบไม่ได้มีเอมให้ จ่ายยาหรือเป็นการรักษาแบบ full option นะคะ
โอเคค่ะ เข้าใจค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณโบกับพาวมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลในด้านต่างๆ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะ หากท่านเป็นคนไทยที่อยู่ในสหราชอาณาจักร และต้องการที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือจากทีมอาสาดังกล่าว ท่านสามารถเข้าร่วมได้ที่กลุ่ม Facebook ทีม UK คนไทยใน UK โควิดเฉพาะกิจ หรือท่านสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ